สวัสดีครับมิตรรักแฟนหลอนอยู่กับผมครับ1 1 LC ขอต้อนรับเข้าสู่หลอนตามสั่งนะครับ เรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้เนี่ยแหละครับเป็นเรื่องราวที่แปลกมากๆคือผมได้ฟังเรื่องราวมาหลายเรื่องเกี่ยวกับเวลามีคนเนี่ยอาการเปลี่ยนไปเช่นเคยเป็นคนที่ร่าเริงเป็นคนแจ่มใสแล้วอยู่ดีๆเนี่ยกลายเป็นคนที่แบบเงียบขรึมไม่คุยกับใครถามคำตอบคำ ส่วนมากหลายๆเรื่องครับมันจะจบโดยการมารู้ว่าเป็นเพราะว่าผีเนี่ยมาแฝงอยู่ในตัวถูกผีเข้าบ้างถูกผีสิงบ้างแต่เรื่องในวันนี้เนี่ยแหละครับมันค่อนข้างที่จะแปลกเพราะว่าครอบครัวของผู้ฟังทางบ้านนะครับได้พาคนที่ว่าอาการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยไปหาหมอธรรมแต่หมอธรรมบอกว่าไม่ใช่อาการผีเข้าแต่มันเป็นเพราะว่าสิ่งสิ่งหนึ่งครับมันอาการพวกนี้เนี่ยมันเกิดจากบางสิ่งบางอย่าง ยังไงนะครับเรื่องในวันนี้เนี่ยอยากจะให้ลองสังเกตคนรอบข้างดีๆนะครับว่า คนรอบข้างของทุกๆคนนะครับมีใครที่เปลี่ยนไปหรือเปล่าเพราะว่าถ้าหากเปลี่ยนไปแบบนี้ครับเช่นว่าจากร่าเริงกลายเป็นคนไม่คุยถามคำตอบคำอะไรแบบนี้เนี่ย ก็ไม่แน่นะครับว่าบางทีแล้วมันอาจจะเกิดจากสิ่งสิ่งนี้ที่ผมกำลังจะเล่าให้กับทุกคนได้รับฟังกัน เรื่องในวันนี้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจ ยังไงแล้วนะครับก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังกันนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกก่อนเลยครับจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆโดยเรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวที่ถูกส่งมาจากผู้ฟังท่านหนึ่งชื่อว่าคุณฟ้า คือคุณฟ้าครับได้ไปแต่งงานมีครอบครัวอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬ ครอบครัวของสามีเองเนี่ยก็อยู่ที่นั่นทั้งหมด สามีของเธอเนี่ยมีหลานหลายคนครับ แต่ว่าเธอเนี่ยจะสนิทกับคนหนึ่งก็คือชื่อว่าน้องน้ำ น้องน้ำเนี่ยจะอายุประมาณ 14-15 ปีแล้วก็ชอบมาเล่นอยู่ที่บ้านบ่อยๆเพราะว่าน้ำครับจะชอบมายืมโทรศัพท์โทรไปหาเพื่อนให้เพื่อนเนี่ยมารับไปเล่น พูดง่ายๆก็คือน้องเนี่ยชอบมานั่งเล่นอยู่ที่บ้านเธอเป็นประจำเพื่อที่จะแอบแม่ไปเที่ยวนั่นแหละครับ มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยน้องน้ำได้มาหาที่บ้านเพื่อที่จะยืมโทรศัพท์โทรหาเพื่อนเหมือนเคย โดยน้องเนี่ยได้โทรไปหาเพื่อนบอกให้เพื่อนเนี่ยครับมารับที่บ้านของคุณฟ้า ซึ่งน้องก็ยังกำชับอีกทีนะครับว่า น้าฟ้า ห้ามบอกแม่หนูนะว่าหนูจะไปเที่ยวกับเพื่อน ด้วยความสนิทกับหลานคนนี้เนี่ยเธอก็จะช่วยเหลือหลานคนนี้เป็นประจำครับแล้วก็รับปากไปเหมือนกับทุกๆครั้ง เพราะเธอเนี่ยรู้จักกับเพื่อนหลานทั้งหมดนั่นแหละครับเวลาใครมารับเนี่ยเธอก็จะรู้ว่าโอเคเดี๋ยวหลานเนี่ยจะไปกับคนนี้คนนี้อะไรยังไง เธอก็ไม่ได้เข้มงวดอะไรมากนัก หลังจากนั้นนั่นแหละครับช่วงประมาณเที่ยงๆ เพื่อนของหลานเนี่ยก็ขี่รถมารับไปเที่ยว โดยขี่รถกันมา2คันครับ คันแรกเนี่ยเป็นแฟนของน้องน้ำ ส่วนคันที่2ที่ขี่ซ้อนมา2คนเนี่ยเป็นเพื่อนของน้ำครับที่เป็นทอม ซึ่งเธอเนี่ยเคยเห็นหน้ามาก่อน แต่ว่าคนที่ซ้อนท้ายนี่แหละครับ เธอเห็นว่าเป็นผู้หญิงแต่ว่าไม่เคยเห็นหน้าคนนี้มาก่อน และด้วยความที่ว่าไม่คุ้นหน้าเธอก็เลยมองไปที่ผู้หญิงคนนั้นเป็นพิเศษ ซึ่งเพื่อนผู้หญิงคนนั้นเนี่ย ก็จะมีลักษณะที่แปลกมาก คือคนที่ว่าเป็นทอมเนี่ยที่มากันกับแฟนของน้ำนั่นแหละครับ เขาจะมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งซ้อนท้ายมาแต่ว่าใส่ผ้าถุงใส่เสื้อคอกระเช้าเก่าๆหน้าตาเนี่ยดูมอมแมมก้มหน้าตลอดเวลาแล้วก็ไม่ยอมยกมือไหว้เธอหรือว่าพูดสวัสดีอะไร เธอเห็นเช่นนั้นเนี่ยเธอก็รู้สึกตะหงิดใจครับว่า เด็กพวกอายุ 15-16 เนี่ยทำไมใส่ผ้าถุงใส่เสื้อคอกระเช้าอย่างกับคนแก่ แต่ด้วยความที่ว่าเธอเห็นเป็นลักษณะคือมันเป็นคนแบบเป็นเด็กตัวเล็กๆอะครับเพียงแต่ว่าเครื่องแต่งกายที่เห็นเนี่ยมันดูเชยมาก เธอก็มองแบบสงสัยแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร หลังจากนั้นครับน้ำเนี่ยก็เดินขึ้นไปซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของแฟน แล้วก็พากันขี่ออกไป2คัน พอถึงเวลา4 โมง เด็กๆนั่นแหละครับก็พามาส่งน้ำที่บ้าน โดยขี่กันมา2คันเหมือนเดิม เพื่อนผู้หญิงคนนั้นที่นั่งซ้อนท้ายทอมมาเนี่ย ก็มาเช่นเดียวกัน แล้วก็ยังคงก้มหน้าก้มตาเหมือนเดิม พอน้ำเดินเข้ามาในบ้านนี่แหละครับเธอก็ถามหลานนะว่า น้ำ ทำไมเพื่อนผู้หญิงคนนั้นดูแปลกจังอะลูกเขาเป็นคนที่ไหนหรอ น้ำก็ทำหน้างงๆครับ แล้วก็ตอบเธอประมาณว่า เพื่อนผู้หญิงที่ไหนนะฟ้า ที่มาส่งหนูเมื่อกี้ไม่มีผู้หญิงนะมีแค่แฟนน้ำกับทอมนะแล้วก็น้ำเองนะ พอเธอฟังที่น้องตอบนี่แหละครับเธอก็คิดว่าหลานเนี่ยคงจะพูดเล่นคงจะอำเธอ คือปกติครับน้ำเนี่ยจะชอบมาแกล้งเธอแบบนี้อยู่แล้วชอบจะแกล้งอำว่าเนี่ยพี่ฟ้าใครยืนอยู่ข้างหลังพี่ฟ้า คือประมาณว่าชอบพูดหยอกล้อว่าเห็นผียืนหลังน้าฟ้าบ้างเห็นน้าฟ้ามากับใครอะไรประมาณนี้บ้าง เธอก็เลยบอกประมาณว่าแต่ว่าเธอเนี่ยเห็นจริงๆนะเพียงแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นที่เธอเห็นเนี่ยมันมีลักษณะที่แปลก ดูๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนคนทุกประการเลย ไม่ได้แบบมีตัวโปร่งแสงแถมยังมาเห็นได้เห็นตอนกลางวันอีก และที่สำคัญครับเธอยังเห็นแบบนี้ถึงตั้ง2ครั้ง เธอก็คิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนของหลานจริงๆนั่นแหละแต่ว่าหลานเนี่ยคงจะแกล้งอำแกล้งหยอก เย็นวันนั้นนั่นแหละครับน้ำก็ยังคงอยู่ที่บ้านเธออยู่ นั่งเล่นโทรศัพท์ไปแล้วก็ชวนกินข้าวเย็น กว่าน้ำจะกลับบ้านเนี่ยก็เกือบ2 ทุ่ม ซึ่งปกติน้องจะเป็นคนที่ขี้กลัวเลยจะต้องเดินไปส่งที่บ้านตลอด แม้ว่าบ้านของเธอกับของน้ำนี่แหละครับมันจะไม่ได้ห่างอะไรกันมาก คือถัดไปประมาณ 3-4 หลังเนี่ยเดินไปก็ได้ครับเพราะว่าบ้านที่อยู่ห่างๆกันเนี่ยก็เป็นบ้านญาติๆกันรู้จักกันหมด แต่วันนั้นนั่นแหละครับเธอเนี่ยถามน้องว่า น้ำ วันนี้ให้น้าเดินไปส่งไหมจ๊ะ น้องเนี่ยกลับนั่งนิ่งครับ แล้วก็ตอบว่า ไม่ จากนั้นครับ น้ำเนี่ยก็ลุกขึ้น แล้วก็เปิดประตูออกจากบ้านเธอไป น้ำเนี่ยเดินกลับไปเอง นี่เป็นครั้งแรกเลยครับที่เธอเห็นว่าน้องเนี่ยมีอาการแปลก แต่เธอก็ไม่ได้เอะใจครับคิดว่าคงจะทะเลาะกับแฟนมาเลยอารมณ์ไม่ค่อยดี วันต่อมานี่แหละครับ ช่วงบ่ายๆน้ำก็เดินกลับมาที่บ้านของเธอเพื่อที่จะขอยืมโทรศัพท์เล่นเหมือนกับทุกๆวัน ซึ่งวันนี้เนี่ยมาก็มาด้วยอารมณ์ที่แจ่มใสเลยครับสดชื่นมาเลย ยิ้มแย้มล่าเริงมาแต่ไกล จากนั้นเนี่ยน้องก็นั่งเล่นโทรศัพท์ไปครับจนกระทั่งบ่าย 3กว่า เธอก็บอกกับน้องประมาณว่าเดี๋ยวนั่งเล่นรอน้าไปก่อนนะเดี๋ยวน้าไปเก็บดอกไม้ไหว้พระก่อน แต่แปลกมากครับ พอเธอบอกแบบนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าน้องนั่งนิ่งไม่ตอบอะไร ทำเป็นเหมือนไม่ได้ยิน จนเธอเนี่ยนึกแปลกใจครับว่าเมื่อกี้เนี่ยหลานยังมาดีๆอยู่เลย ทำไมไม่พูดไม่จาอีกแล้ว เธอก็ไม่รู้จะคิดยังไงครับคิดว่าเป็นฮอร์โมนวัยรุ่นละมั้ง ก็เลยเดินออกจากบ้านไปเก็บดอกไม้เพื่อที่จะนำไปสวดมนต์ถวายพระ ทีนี้เนี่ยในระหว่างที่เธอกำลังสวดมนต์อยู่ เธอก็มีความรู้สึกแปลกๆครับ มันรู้สึกเสียวๆมาจากทางด้านหลัง ความรู้สึกเหมือนกับมีคนในกำลังจ้องมองเธออยู่ ซึ่งด้วยความที่ว่าเธอเนี่ยนั่งสวดมนต์ไปแล้วก็ระแวงไป ความรู้สึกแบบนี้เนี่ยมันต้องมีอะไรอย่างแน่นอน จากนั้นเนี่ยเธอก็รีบสวดมนต์ให้เร็วขึ้นครับแล้วก็ตัดบทไปที่สวดแผ่เมตตาทันที พอหลังจากสวดมนต์เสร็จเนี่ยก็หันไปดู กลับกลายเป็นว่าไม่เจออะไรทั้งนั้นแหละครับ เธอก็เลยกะว่าโอเคนั้นเดี๋ยวจะไปนั่งเล่นกับหลานซะหน่อย แต่ปรากฏว่าหลานเนี่ยแหละครับ กลับไปบ้านแล้ว แล้วก็ทิ้งโทรศัพท์เอาไว้ ซึ่งเธอไม่รู้เลยครับว่าน้องเนี่ยกลับไปตอนไหน และพอตกกลางคืนมาครับในคืนนั้น ในขณะที่เธอเนี่ยกำลังจะไปอาบน้ำ คือปกติเนี่ยเวลาจะอาบน้ำเธอจะเดินออกบ้านที่ประตูหลัง เพื่อที่จะไปห้องน้ำที่มันอยู่ด้านหลังบ้าน คืนนั้นนั่นแหละครับเธอก็เดินออกทางประตูหลังตามปกติ ในตอนที่เธอเปิดประตูออกมาเนี่ย เธอเห็นว่าเหมือนจะมีใครบางคนครับ กำลังเดินไป ทิศทางที่เดินไปเนี่ยเหมือนกับจะเดินไปทางบ้านของน้องน้ำซึ่งเป็นหลานของเธอ แต่ลักษณะที่เธอเห็นเนี่ย เธอเห็นไม่ค่อยชัดว่าเป็นใคร โดยปกติเวลานี้เนี่ยเธอจะออกไปอาบน้ำแต่เธอจะไม่เคยเห็นใครในหมู่บ้านนี่แหละครับเดินออกมาทั้งนั้น ครั้งนี้เนี่ยเธอเห็นว่ามันแปลกๆเธอก็เลยเดินกลับเข้าไปในบ้านครับแล้วก็เรียกสามีว่าเธอ ออกมาดูข้างนอกทีใครกันก็ไม่รู้ สามีเนี่ยออกมาถึงครับก็เห็นว่าไม่มีอะไรเลยก็เลยบอกกับเธอว่าไหนมีอะไร เธอก็บอกอยู่เลยว่าเมื่อกี้เนี่ยยังเห็นอยู่เลยเขาเดินไปทางนั้นน่ะใครก็ไม่รู้แล้วก็หายไป ตอนนั้นเนี่ยเธอรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีแล้วครับ ก็เลยบอกกับสามีว่าช่วยมายืนเฝ้าที่หน้าประตูห้องน้ำให้หน่อย เธอเนี่ยจะได้อาบน้ำได้อย่างสบายใจ สามีของเธอเนี่ยก็ยืนเฝ้าอยู่ครับ แล้วสามีเธอก็ทำนู่นทำนี่ก็แก๊กๆอะไรไป เธอก็อาบน้ำจนเสร็จครับแล้วก็เดินเข้าไปดูโทรทัศน์ในบ้าน นอนดูโทรทัศน์เล่นโทรศัพท์ จนกระทั่งถึงช่วงประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มนี่แหละครับ เริ่มรู้สึกง่วง ก็เลยปิดโทรทัศน์แล้วก็ปิดโทรศัพท์เตรียมที่จะขึ้นนอน ขณะที่กำลังจะขึ้นนอนนี้แหละครับ ปรากฏว่าสุนัขที่เธอเลี้ยงเอาไว้เนี่ยชื่อว่าเจ้าทาโร่ ทาโร่เนี่ยมันกลับหอนขึ้นมาเสียงดัง ทีแรกเนี่ยมันก็หอนอยู่ตรงหน้าบ้านนี่แหละครับ สักพักหนึ่งเนี่ยเสียงหอนของมันเนี่ยเริ่มดังห่างออกไปเรื่อยๆ เหมือนมันวิ่งไปหอนที่อื่น พอเธอเดินขึ้นมาถึงห้องนอนตัวเองนี่แหละครับ เธอก็เลยนอนฟังเสียงดูว่ามันจะหอนไปถึงไหน จนจับได้ว่าเสียงหอนของเจ้าทาโร่เนี่ย มันดังมาจากทางบ้านของน้ำที่อยู่ห่างออกไปประมาณ4หลัง ซึ่งไม่รู้ว่าทำไมเธอเนี่ยรู้ว่าหมามันหอนอยู่แถวบ้านหลานสาว เธอกลับขนลุกขึ้นมาอย่างประหลาด เธอเลยรีบคลุมโปงนอนทันที คืนนั้นเนี่ยเธอเข้านอนไปด้วยอาการหวาดระแวง คือเธอไม่รู้จริงๆครับว่าทำไมวันนี้เนี่ยเจ้าทาโร่ถึงมีอาการแปลกๆ จนกระทั่งเธอเผลอหลับไปนี่แหละครับ และพอ 9 โมงเช้า น้ำเนี่ยก็เดินมาหาเธอเพื่อที่จะขอยืมโทรศัพท์ที่บ้านเหมือนเดิม แต่สิ่งที่มันไม่ปกติคือในวันนี้เนี่ย หลานสาวของเธอนั้นมีท่าทีที่แปลกไปอย่างเห็นได้ชัด คือจากที่เป็นคนสดใสมาขี้เล่นชอบพูดชอบคุย วันนี้เนี่ยเดินหน้าบึ้งมาเลยครับ เข้ามาในบ้านเธอ ก็ไม่ได้พูดอะไร น้ำเนี่ยมายืนนิ่งๆแล้วก็ยื่นมือแบมือออกมา เหมือนประมาณว่าจะขอยืมโทรศัพท์นั่นแหละครับเหมือนในทุกๆวัน เธอรู้ทันทีครับว่าหลานเนี่ยต้องการอะไร เธอก็เลยหยิบโทรศัพท์ให้ครับ ตอนนั้นเนี่ยน้องเนี่ยเดินมาก็ไม่ถามไม่คุยไม่มองหน้าไม่สบตาอะไรทั้งนั้น ปกติเนี่ยน้ำไม่เคยมีท่าทีแบบนี้มาก่อน แม้แต่ตอนที่น้ำเนี่ยเครียดก็ไม่เป็นแบบนี้ ใจเธอตอนนี้ครับเริ่มรู้สึกกังวลขึ้นมา เพราะว่าหลานเนี่ยมีท่าทีที่แปลกๆไปเหมือนกับไม่ใช่หลานคนเดิม เธอก็ไม่กล้าไปบอกใครหรอกครับว่าหลานเนี่ยเปลี่ยนไป เพราะดูน้องเนี่ยก็ยังดูแบบว่าเดินเหินอะไรได้ปกติแค่ว่าน้องไม่พูดไม่คุย ก็เลยดูสังเกตห่างๆเอาครับ ในวันนั้นเนี่ยช่วงเวลาประมาณ 4 โมง คือมันก็เป็นวันที่เธอจะต้องไปสวดมนต์ไหว้พระอยู่เนี่ยแหละครับ วันนี้เนี่ยเธอก็นั่งสวดมนต์อยู่ จู่ๆเธอก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกับเมื่อวาน ความรู้สึกเนี่ยมันเหมือนกับมีคนเนี่ยแอบมองเธออยู่ด้านหลัง เพียงแต่ว่าวันนี้ครับ เธอเนี่ยไม่รอให้สวดมนต์จบ เธอสวดไปแล้วเธอก็หันหลังกลับไปมอง ขณะที่เธอหันไปเนี่ยเธอก็กำปากก็กำลังพึมพำบทสวดอยู่ สิ่งที่เธอคิดว่ามันมีคนมองเนี่ย รอบนี้เธอหันไปมันก็มีจริงๆครับ และคนที่จ้องมองเธอเนี่ยก็ไม่ใช่ใคร แต่เป็นน้ำนั่นแหละครับหลานของเธอ กำลังจ้องเธอด้วยตาที่ขวางอยู่ พร้อมกับทำปากขมุบขมิบเหมือนกับกำลังท่องอะไรบางอย่างเช่นกัน เธอเห็นแบบนั้นเนี่ยเธอก็สะดุ้งแล้วก็ขนลุก ความรู้สึกเมื่อกี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับน้ำที่เธอรู้จักแม้แต่น้อย เธอรีบหันกลับมาไหว้พระต่อให้เสร็จ จากนั้นเนี่ยเธอก็จะเดินเข้าไปนั่งกับหลาน โดยข่มความกลัวเอาไว้ครับ ตอนที่เธอสวดมนต์เสร็จเนี่ยเธอก็ลุกไปทันที เดินไปหาหลาน แล้วก็ถามว่าน้ำ น้ำเป็นอะไร ช่วงนี้ทะเลาะอะไรกับที่บ้านหรือเปล่า หลานของเธอเนี่ยก็หันมามองด้วยตาแข็ง และไม่ตอบ ก่อนที่จะวางโทรศัพท์แล้วเดินกลับบ้านทันที ปล่อยให้เธอนี่แหละครับนั่งอยู่ตรงนั้นคนเดียว เธอรู้สึกตังหงิดใจมากครับกับท่าทีที่เปลี่ยนไปของหลานคนนี้ เย็นวันนั้นเนี่ยเลยคุยกับสามีว่าทำไมหลานเราเนี่ยดูแปลกจัง ทำไมมันไม่เหมือนน้ำคนเดิม สามีของเธอเองก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปคุยกับพี่สาวของน้ำดูนะ ว่าเผื่อบางทีที่บ้านเนี่ยเขาอาจจะรู้ก็ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกเขา ปกติอยู่บ้านเป็นแบบนี้ไหมตอนที่สามีไปถามแม่ของน้ำนี่แหละครับ แม่ของน้องเองอะไรก็บอกประมาณว่าช่วงนี้เนี่ยแม่ก็ว่าลูกแม่เนี่ยดูแปลกไปเหมือนกัน บางวันก็อารมณ์ดี บางวันก็อารมณ์ร้ายแบบสุดๆบางเวลาก็เอาแต่หน้าบึ้งไม่ยอมพูดไม่ยอมปริปากอะไร ก็เลยคุยกันว่าช่วงนี้เนี่ย เราลองสังเกตดูดีกว่าเผื่อว่าถ้ามันไม่มีอะไรดีขึ้นเนี่ย เราจะได้แบบว่าช่วยเหลือกันได้ทัน แม่ของน้องก็บอกประมาณว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวแม่จะพาน้องเนี่ยไปหาแม่ย่า ซึ่งแม่ย่าที่แม่ของน้องบอกเนี่ยก็คือหมอธรรมในหมู่บ้านนี่แหละครับ เวลามีใครป่วยใครเกิดอาการแปลกๆแบบที่หมอรักษาไม่ได้เนี่ย คนส่วนมากเขาก็จะไปหาแม่ย่าให้แม่ย่าช่วยกันเนี่ยแหละครับ หลังจากนั้นครับ วันต่อมา เวลาประมาณ 8 โมงเช้าครับ น้ำเนี่ยเดินมาที่บ้านเธอ เธอก็เห็นแล้วล่ะครับว่าหลานคนนี้เนี่ยเดินมากำลังจะเข้ามาในบ้าน เธอก็สังเกตดูท่าทางของหลานครับ วันนี้เนี่ยหลานมีท่าทีที่แปลกมาก วันนี้น้ำมาในลักษณะที่ร่าเริงแจ่มใส ไม่เหมือนกับเมื่อวานเลยแม้แต่นิดเดียว น้องเนี่ยเดินเข้ามาแล้วก็พูดกับเธอว่า น้าฟ้าหนูจะขอยืมโทรศัพท์โทรหาเพื่อนหน่อยจะออกไปเที่ยว น้าฟ้าห้ามบอกแม่หนูนะ เธอก็ได้โอเค ในใจก็รู้สึกดีใจครับที่หลานเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิม เธอก็เลยคิดว่าเมื่อวานเนี่ยสงสัยน้องอาจจะเครียดจริงๆหละมั้ง เลยไม่ค่อยพูดอะไร หลังจากนั้นครับช่วงเที่ยงเพื่อนกลุ่มเดิมเนี่ยก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มารับน้ำออกไป เวลาเนี่ยก็ล่วงเลยผ่านไปบ่าย 3 โมงเกือบจะ 4 โมง เพื่อนเนี่ยก็ขี่รถมาส่งน้องที่บ้านของเธอ ซึ่งน้องเนี่ยก็เดินก้มหน้าก้มตาเข้ามาในบ้าน เธอก็ถามหลานนะครับว่าเป็นไง วันนี้ไปเล่นมาสนุกไหม น้องเนี่ยหันมามองหน้าเธอนิ่งๆแล้วก็ไม่ตอบอะไร ก่อนที่จะเดินเข้ามาในบ้าน แล้วเห็นว่าโทรศัพท์ของเธอเนี่ยวางอยู่ น้ำนี่แหละครับก็เลยเดินไปหยิบโทรศัพท์มาเล่นโดยที่ไม่ได้บอกเธอ เธอก็รู้สึกงงกับหลานมากครับ ทำไมหลานกลับมามีอาการแปลกๆอีกแล้ว ในใจคิดว่าเมื่อกี้เนี่ยสงสัยทะเลาะกับแฟนกับเพื่อนมาอีกแน่เลย เธอก็เลยพูดกับน้องอะครับว่าเป็นอะไร มีอะไรพูดมาได้นะไม่สบายหรือเปล่า แต่น้ำก็นิ่งครับ นิ่งแบบนิ่งตัวแข็งไม่ขยับ พอเธอมองมาที่ตาของน้ำเนี่ยแหละครับก็ต้องตกใจ เพราะว่าน้องเนี่ยตาแข็งมาก คือน้องนั่งแบบตาถลึงมองไปที่พื้นนิ่งๆลักษณะแบบนี้เนี่ยเธอไม่เคยเห็นมาก่อน เธอก็เลยถามน้องครับว่า ไปส่องกับแม่ย่าดูไหมว่าเป็นอะไร หลังจากที่เธอถามน้องไปแบบนั้นนะครับ น้องเนี่ยก็หันหน้ามา ท่าทางเหมือนไม่พอใจ แล้วก็ตะคอกใส่เธอครับไม่ไป แล้วก็อ้างกับเธอว่าไม่มีเหรียญบาทเลยไม่ไป ซึ่งเหรียญบาทนั้นน่ะในความสำคัญก็คือมันต้องใช้เป็นค่าครูครับ ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าในการที่จะไปให้แม่ย่าช่วยรักษาเนี่ยทางแถบบ้านเธอเขาจะเรียกว่าไปส่องนะครับไปส่องดูโรคอะไรประมาณนี้คือไปดูความผิดปกติ จะใช้ขันห้าขันห้าก็จะมีดอกไม้5คู่เทียน5คู่เงินค่าครู2บาทมีครบ3อย่างนี้ก็คือจะครบองค์ประกอบ พอน้องบอกว่าไม่มีเหรียญบาทเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้เธอแน่ใจว่าน้องเนี่ยไม่ปกติอย่างแน่นอน เหมือนมีอะไรบางอย่างในตัวน้องไม่อยากให้น้องไปหาแม่ย่า ด้วยความที่เป็นหลานนะครับ เธอเนี่ยก็เป็นห่วงมาก เธอก็พูดเชิงบังคับไปว่าไปพี่มีเดี๋ยวพี่แต่งขันให้ จากนั้นครับน้องก็ไม่พูดอะไรเธอก็บอกให้สามีครับมานั่งเฝ้าหลานเอาไว้เพราะเธอกลัวว่าเดี๋ยวน้องจะหนี ส่วนเธอเนี่ยก็รีบไปทำขันห้าครับใช้เวลาไม่นานครับก็เสร็จ พอหลังจากที่แต่งขันห้าเสร็จครับเธอกับสามี ก็พากันจูงมือหลานนี่แหละครับเดินไปที่บ้านของแม่ย่า ซึ่งทีแรกเนี่ยน้องก็เดินไปดีๆนี่แหละครับเดินจูงมือกันไป แต่พอถึงหน้าบ้านแม่ย่าเนี่ย น้องถึงกับขาแข็งครับไม่ยอมก้าวเข้าไป น้องหยุดเดิน อยู่ตรงด้านหน้าบ้านแบบไม่ยอมกระดุกกระดิก เธอก็เลยเรียกน้ำมาสิลูกมา แต่น้องก็ไม่ยอมเข้า เธอก็ดึงแขนให้น้องเข้ามา แต่น้องก็ขัดขืนชักมือกลับแล้วก็ยืนตัวแข็ง ไม่ว่ายังไงเนี่ยครับน้องก็ไม่เข้าไป สุดท้ายครับเธอก็เลยพยักหน้าให้สามี สามีเธอเนี่ยก็เหมือนจะรู้งานครับอุ้มตัวน้องเนี่ยเข้ามาในบ้านแม่ย่าโดยทันที ในตอนนั้นนะครับน้องก็ทั้งจ้องตาเธอเขม็งดวงตาน้องเนี่ยคือเบิกโพลงกว้างมาก และพอเข้ามาในบ้านได้นี่แหละครับสามีเนี่ยก็ปล่อยน้องลง เธอก็พาน้องกันนะครับไปหาแม่ย่า ซึ่งในบ้านแม่ย่าตอนนี้เนี่ยมีชาวบ้านอยู่ประมาณ 2-3 คนที่กำลังนั่งคุยกับแม่ย่าอยู่ พอเธอเดินไปถึงครับเธอก็บอกกับแม่ย่าประมาณว่าพาหลานมาให้ส่องเบิงจ้าช่วงนี้มันแปลกๆบอกฮู้เป็นหยัง พอแม่ย่าแกเห็นนี่แหละครับแกก็เริ่มทำพิธีดูให้ ไอ้ในจังหวะที่แม่ย่าเนี่ยให้น้องยกขันห้า แม่ย่าก็ถามกลับอะครับว่า สิมาอยู่กับเขาเฮ็ดยัง เพียงเท่านั้นแหละครับ มือน้องที่ถือขันห้าอยู่เนี่ยนะครับ ก็นั่งร้องห่มร้องไห้แบบว่าร้องแบบยกใหญ่เลยนะครับมือก็สั่นขันห้าก็สั่นไปหมด เสียงร้องของน้องเนี่ยดังออกไปนอกบ้านแม่ย่า ชาวบ้านเนี่ยได้ยินเสียงน้องเนี่ยครับร้องดังออกมา ก็พากันมามุงดูตรงหน้าบ้านครับเต็มไปหมดเลย แม่ย่าเนี่ยก็หันมาบอกเธอว่า ไปเอิ้นพ่อแม่เขามาแน่ เธอก็พยักหน้าครับแล้วก็หันหลังกำลังจะเตรียมตัวเดินออกไป แต่เดินออกไปได้แค่หนึ่งก้าวครับ ปรากฏว่า น้ำเนี่ย โยนพานขันห้าทิ้ง แล้วก็วิ่งออกไปด้านนอกแซงเธอไป สามีของเธอกับชาวบ้านแถวนั้นนะครับก็ช่วยกันจับน้องเอาไว้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับน้องจะสู้แรงมากครับ น้องเนี่ยไม่รู้ไปเอาแรงมาจากไหนเธอก็เลยรีบวิ่งไปตามพ่อกับแม่ของน้องมา ซึ่งบ้านเนี่ยก็อยู่ระแวกเดียวกันนั่นแหละครับไม่ได้ไกลกันมาก พอเธอไปถึงเนี่ยเธอก็ตะโกนไปหน้าบ้านนะครับพี่พี่ไอ้น้ำผีมันเข้าอยู่ที่บ้านแม่ย่าไปดูลูกเร็วพี่พี่มาดูลูกพี่เร็ว แม่ของน้องอะครับกับพ่อของน้องเนี่ยก็พากันวิ่งออกมาจากบ้านตามเธอไปที่บ้านแม่ย่าในตอนที่ไปถึงนี่แหละครับได้ถูกแม่ย่าแล้วก็น้องชายของแกเนี่ยจับอาบน้ำมนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วพอตอนเธอไปถึงเนี่ยเห็นสภาพของหลานสาวคือนอนแล้วก็ตัวเปียกหมดแล้วครับ น้องเนี่ยดูมีท่าทีที่นิ่งมากไม่ร้องไห้ไม่โวยวาย แต่ตาเนี่ยยังแข็งเหมือนเดิมทว่าน้องเนี่ยนิ่งไปได้แค่พักเดียว มันก็มีอาการคล้ายกับผีเข้านี่แหละครับกำเริบขึ้นมาอีก จนแม่ย่ากับน้องชายแกเริ่มเหนื่อยครับเริ่มที่จะเอาไม่ไหวแล้วเพราะว่าพวกแกเนี่ยแก่มากแม่ย่าก็89ครับส่วนน้องชายแกเนี่ยก็80กว่าๆแม่ย่าก็บอกว่ากูเอาบ่ไหวมันแรงเยอะ พวกเธอก็เลยเอาหลานขึ้นรถของชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ยพาไปอีกที่หนึ่งครับเป็นหมู่บ้านอีกหนึ่งหมู่บ้าน ซึ่งหมู่บ้านนั้นเองเนี่ยก็มีหมอธรรมที่มีวิชาเช่นเดียวกัน หมอธรรมคนนี้ครับอายุประมาณ50กว่าๆมีวิชาแก่งกล้ามากถ้าใครแก้อะไรไม่ได้เนี่ยก็จะมาหาแก ซึ่งพอพวกเธอมาถึงนี่แหละครับหมอธรรมแกก็ไม่รอช้า รีบทำน้ำมนต์ให้อาบ ซึ่งคราวนี้เนี่ยก็แปลกมากครับ คือน้ำเนี่ยนิ่งไปเลยไม่ได้ลุกขึ้นมาโวยวายอีก จากนั้นครับหมอธรรมเนี่ยก็เหมือนประมาณว่าสักน้ำมันให้ อาการแปลกๆที่ผิดปกติไปนี่แหละครับก็ได้หายไป ทีแรกเนี่ยเธอคิดว่าเป็นพวกลมเพลมพัดหรือไม่ก็ผีเข้า แต่หมอธรรมคนนี้ครับบอกกับครอบครัวของน้องน้ำแล้วก็เธอแล้วก็สามีว่า อาการแบบนี้เนี่ย ที่หลานเปลี่ยนไป เป็นเพราะ ผีฟ้า ทางครอบครัวของน้องน้ำเนี่ยมีเชื้อผีฟ้าซึ่งจะสืบทอดผ่านลูกผู้หญิง พ่อแม่ของน้องเนี่ยนะครับก็เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่สาวของน้องเองก็มีอาการแบบนี้เช่นเดียวกันแต่ว่ารักษาจนหาย นี่คงจะเป็นเหตุผลที่ผีฟ้าเนี่ยได้เข้ามาร่างของน้ำต่อ เพราะพี่สาวไม่ยอมสืบทอดเชื้อต่อนั่นเอง น้องสาวจึงได้สืบทอดต่อแทน พอเธอได้ฟังอย่างนั้นนั่นแหละครับว่าเป็นเรื่องราวของพวกผีฟ้า คือเธอก็กลัวมากครับเพราะในความเชื่อของชาวอีสานหรือชาวเหนือเนี่ยแหละครับเขาจะมีการนับถือบูชาผีฟ้าของชาวบ้าน คนที่เป็นร่างทรงผีฟ้าเนี่ยเขาจะสืบทอดกันมาเป็นรุ่นรุ่นรุ่นแต่มันจะแปลกมากครับคือจะมีแค่ลูกผู้หญิงนะครับที่ได้รับการสืบทอด คือเวลามีคนในหมู่บ้านเจ็บป่วยเนี่ยครับชาวบ้านเนี่ยก็มักจะพาผู้ป่วยเนี่ยมาหาผีฟ้าเพื่อเสี่ยงทายให้ช่วยรักษาพอเธอรู้เช่นนั้นน่ะแหละครับเธอก็เลยนึกย้อนไปถึงวันนั้นที่เธอเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งซ้อนท้ายเพื่อนที่เป็นทอมมา ที่ว่าใส่ผ้าถุงนุ่งเสื้อเก่าๆผมปิดหน้าปิดตา เธอก็รู้สึกกลัวขึ้นมาทันทีเลยแหละครับเพราะเธอเนี่ยไม่คิดเลยว่าในวันนั้นที่เธอได้เห็นเนี่ย มันคือผีฟ้าซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากสำหรับคนที่อยู่ในละแวกนั้น แต่กลับกลายเป็นว่าถ้าเกิดวันไหนที่ผีฟ้าเนี่ยเข้ามาอยู่ในร่างคนที่เป็นร่างทรงของผีฟ้านั่นแหละครับคือมันจะไม่มีความน่ากลัวอะไรทั้งนั้น พอเธอรู้อย่างนี้นี่แหละครับเธอก็บอกหมอธรรมประมาณว่าแล้วหลานสาวจะรักษาหายไหมอะไรยังไง หมอธรรมคนนี้ก็บอกว่ารักษาหาย แต่ว่าเขาก็ไม่การันตีนะว่าถ้าเกิดวันหนึ่ง ที่น้ำเนี่ยมีลูกแล้วถ้าเกิดลูกเป็นผู้หญิงเนี่ยมันอาจจะตกทอดไปสู่ลูกของน้ำได้เพราะว่าหลานคนนี้เนี่ยมันไม่รับเชื้อต่อมันก็จะต้องหาคนที่มารับเชื้อต่อให้ได้ พอได้อย่างนั้นนั่นแหละครับ พ่อกับแม่น้ำเนี่ยก็เลยบอกให้หมอธรรมเนี่ยช่วยเหลือหน่อยเพราะว่าเธอไม่อยากจะให้ลูกนั้นมารับช่วงต่อ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวครับของคุณฟ้าที่ได้ส่งเข้ามาเกี่ยวกับอาการแปลกๆของหลานเธอ คือเอาเข้าจริงๆนะครับแม้ว่าเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีผีน่ากลัวน่ากลัวมากแต่มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับเรื่องราวที่ลี้ลับอะไรแบบนี้เนี่ยเกี่ยวกับการสืบทอดผีฟ้ามันผมว่าผมไม่เคยได้เล่าอะไรแบบนี้ให้ทุกคนได้รับฟังกันอย่างแน่นอน มันก็เป็นความเชื่อของชาวอีสานของชาวภาคเหนือครับ การบูชาผีฟ้าเนี่ยเอาจริงๆมันก็ถ้ามันไม่อยู่ในลักษณะที่แบบว่าไม่เต็มใจที่จะรับ คือบางคนเขาก็เต็มใจที่จะรับนะครับอย่างการเลี้ยงผีเลี้ยงผีปู่ย่าอะไรเงี้ยเขาก็ยังเลี้ยงกันต่อมา แต่บางคนนี่แหละครับเขาก็จะรู้สึกว่ามันไม่อยากให้ของแบบนี้ มาตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นไปจนถึงรุ่นลูกอีกเรื่องนึงครับผมอยากจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการส่องของหมอธรรมนะครับ อาจจะมีผู้ฟังบางคนนะครับฟังเรื่องราวแล้วอาจจะไม่เข้าใจว่าการส่องคืออะไร ที่ผมเล่าในเรื่องนี้มันคือการส่องของหมอธรรมก็คือเป็นการตรวจวินิจฉัยโรคของหมอธรรมครับ หลังจากที่ชาวบ้านมารักษาเนี่ยครับจะต้องมอบเครื่องบูชาขันธ์ห้ากับหมอธรรม หมอธรรมก็จะทำการนั่งทำส่องดู ถ้าดูวิเคราะห์อาการแล้วว่าถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรเนี่ยก็จะรักษาในทางพิธีกรรมได้ แต่ถ้าเกิดว่าเจ็บป่วยจริงๆเช่นว่าเป็นไข้ตัวร้อนเนี่ยหมอธรรมก็จะแนะนำว่าให้ไปหาหมอปัจจุบันไปซื้อยามากิน แต่ถ้าเกิดว่าส่องดูแล้วเนี่ยมันเป็นพบว่าเป็นอาการป่วยเกี่ยวกับพวกผีพวกวิญญาณผีร้ายเนี่ย ก็จะรักษาให้ได้ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเรื่องนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังดีๆเลยนะครับเพราะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่ออะไรแบบนี้เนี่ยผมว่าในยุคนี้นะครับก็ยังคงมีให้ได้พบเห็นอยู่หลายๆบ้านนะครับลองกลับไปถามปู่ถามย่าดูนะว่าบ้านของเราเนี่ยได้เลี้ยงผีเอาไว้ไหม ผมเชื่อว่า 80% ครับ ยังคงมีการเลี้ยงผีอยู่ ทางภาคใต้เนี่ยผมก็เคยเห็นเหมือนกันนะครับว่าบางบ้านก็ยังเลี้ยงผีกันอยู่เช่นเดียวกัน อันที่จริงแล้วครับมันเป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นจากรุ่นปู่รุ่นย่าอะไรส่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆบางรุ่นนะครับก็จะจบที่รุ่นปู่รุ่นย่าเราเพราะว่าไม่อยากจะให้รุ่นหลานๆนะครับต้องมารับช่วงต่อ แต่ว่าถามว่า มันจะดีไหมมันก็ไม่ดีครับคือพอไม่รับช่วงต่อไม่ส่งช่วงต่อให้หลานเนี่ย มันก็จะทำให้ปู่กับย่าหรือว่าคนที่เป็นรุ่นสุดท้ายนี่แหละครับ เวลาก่อนจะเสียเนี่ยจะมีอาการที่ทรมานมากผมขออนุญาตไม่เจาะลึกลงในเรื่องราวเรื่องนี้นะครับเพราะผมเชื่อว่าเรื่องราวแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อจริงๆไม่สามารถที่จะไปบังคับให้ใครเชื่อตามอะไรแบบนี้ได้ ยังไงเรื่องในวันนี้นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวจริงๆมีผู้ฟังทางบ้านท่านใดที่บ้านเนี่ยยังคงเลี้ยงผีปู่ผีย่ากันอยู่ไหมครับ ผมว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีแต่ว่าไม่รู้ว่าพ่อกับแม่เนี่ยได้เล่าให้ฟังหรือเปล่า ยังไงก็ลองสังเกตอาการคนรอบข้างคนใกล้ตัวดูก็แล้วกันนะครับว่า ในแต่ละวันเนี่ยมีอาการที่เปลี่ยนไปหรือเปล่าเพราะถ้าหากว่ามีเนี่ยครับบางที มันอาจจะเกิดจากอาการแบบนี้ที่ผมเล่าให้ฟัง ก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าหลอนตามสั่งเนี่ยยังมีสติกเกอร์จำหน่ายอยู่นะครับสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับใครที่กดสั่งเข้ามาแล้วแล้วยังไม่ได้รับนะครับลองกดเข้ามาอีกรอบหนึ่งคือตอนนี้เนี่ยระบบมันค่อนข้างที่จะแปลกๆนิดนึงครับผมมาเห็นออเดอร์เข้ามาแต่ผมว่ากำลังจะกดส่งให้แต่มันได้หายไปแล้วยังไงนะครับหากใครยังไม่ได้รับสั่งซื้อเข้ามาแล้วแล้วรู้สึกว่าออเดอร์เนี่ยมันถูก cancel ไป กดสั่งเข้ามาใหม่ได้นะครับตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นซื้อ2ชิ้นแถม2ชิ้นอยู่เช่นเดิมก่อนจากกันไปในวันนี้ถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญเราคือพวกเดียวกันครับ ลองสังเกตคนรอบตัวคุณให้ดีๆ หากเขามีอาการเปลี่ยนไป ก็ไม่แน่ เขาอาจจะกลายเป็นผู้ถูกเลือก ให้ต้องกลายเป็นร่างของผีสวัสดีครับ